ตอบคำถามนี้นะคะ เลิกกันแล้วลูกถามหาพ่อลูกอายุสี่ขวบสามารถบอกลูกได้หรือยังคะว่าเลิกกับพ่อเขาแล้ว เขาจะมีปมไหมหรือต้องรอให้ลูกโตกว่านี้ถึงจะเข้าใจนะคะอ่ะตอบคำถามนี้ค่ะ เมื่อเรานึกถึงวัยเด็กสี่ขวบ ซึ่งเด็กสี่ขวบเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขารับรู้มาเนี่ยนะคะเขาเด็กสี่ขวบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจเรื่องแฟนแล้ว บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเรื่องแฟนคืออะไรเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าหากว่าไม่ค่อยได้ดูละคร ไม่ได้ดูแบบอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ concept เรื่องของแฟนเนี่ยค่ะ เด็กบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ในวัยสี่ขวบ ทีนี้นะคะ ในวัยสี่ขวบสิ่งที่เราจะสามารถอธิบายได้คืออะไรนะคะ เราก็อาจจะอธิบายว่า คือเราต้องอธิบายให้เขาฟังโดยไม่โกหกเขาแต่อธิบายให้เหมาะสมกับอายุของเขาด้วยนะคะ นั่นก็คือแปลว่าเด็กสี่ขวบอ่ะ เราจะไม่ไปให้ข้อมูลเชิงลึกกับเขาว่าเลิกกันเพราะอะไร หรือใครทำร้ายใครอะไรยังไง อันนี้เราจะไม่ไม่เล่าถูกไหมคะ โดยเด็กสี่ขวบอ่ะ คือยังแบบวัยอนุบาลอยู่เลยถูกไหมคะ เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าโอเค ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเป็นเพื่อนกันแล้วนะ แล้วก็คือไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนเดิม หรือว่ามีเหตุของผู้ใหญ่ที่ทำให้เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน หรืออะไรก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ของแต่ละบ้านก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้เราจะมีการแบ่งเวลาแบบนั้นแบบนี้ทำกิจกรรมแบบนั้นแบบนี้ อันนี้แล้วแต่รายละเอียดที่ตกลงกันกับกับแฟนของเราที่เลิกกันเนี่ยถูกไหมคะ นะแล้วก็โดยที่ไม่ต้องไปลงรายละเอียด แล้วก็ไม่ห้ามพูดอะไรที่เป็นลบๆให้ลูกฟังเด็ดขาดนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าลูกมาอยู่ในสิทธิการปกครองของเรา หรือเราเลี้ยงดูคนเดียว หรือเราเป็น single mom single dad เนี่ยนะคะ ก็ ต้องอธิบายให้ลูกเข้าใจ โดยที่ไม่ต้องไปลงรายละเอียดนะคะ โดยเราถ้าสมมุติอันนี้นะไม่รู้กรณีของคนที่ถามเข้ามาเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ คือคุณพ่อไม่ได้อยู่ในชีวิตของลูกแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่า ณตอนนี้คือคุณพ่อไม่สามารถที่จะ มาอยู่กับเราได้นะคะ โดยมีเหตุจำเป็นบางอย่างของผู้ใหญ่ ซึ่งวันนี้ หนูอาจจะยังไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยวโตขึ้นหนูจะค่อยๆเข้าใจเองนะ แต่ขอให้หนูรู้ไว้ว่า แม่รักหนูที่สุด แล้วก็แม่จะเลี้ยงดูหนูให้ดีที่สุด หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ โดยพยายามที่จะไม่ลงรายละเอียดที่ไม่เหมาะสมกับสิ่งที่เด็กสี่ขวบควรที่จะต้องรับรู้นะคะ แล้วก็ต้องไม่หลอกเขาด้วย คืออย่าไปให้ความหวังเขาว่าโอเค เดี๋ยวเสาร์นี้คุณพ่อจะมาเจอ เดี๋ยวเสาร์หน้าคุณพ่อจะมาเจอแล้วสุดท้ายไม่มานะคะ อย่าทำให้เด็ก อยู่บน